ก็ตอนนี้นะครับ FC พี่ต่ายก็มาแล้วแม่ของน้องปุ๊กพี่เจนจิลา ก็น้องปุ๊กอยู่ชลบุรีนะครับให้คุณแม่มาออกแทนก่อนเดี๋ยวประมาณสัก2 วัน จะลงมาเอารถ พี่เจนจิลาครับเดี๋ยวพาคุณยายมาฝั่งนี้เลยก็ได้ครับ
อ่ะนี่
เอาเพิ่มเลยไหมครับ <laughs> ปิกอัพอาจจะไม่พอใช้ <laughs> อันนี้เดี๋ยวต่ายถามพี่เปิ้ลให้มันเท่าไหร่มัน900,000เท่าไหร่นี่แหละ หัวเก่งเจซี900,000 980,000ประมาณนี้แหละ กระบะน่าจะเพิ่มประมาณไม่แน่ใจว่าเพิ่มประมาณ 80,000หรือเท่าไหร่นี่แหละ แต่นี่คือเดี๋ยวลูกค้ารอต่อเดี๋ยวต่ายถามให้ กับแต่ว่าอันนี้นะครับธูปก็ แบ่งเป็น9ดอกชุดหนึ่งนะครับ9ดอกชุดหนึ่งแล้วก็5ดอกชุดหนึ่ง9ดอกนะครับไหว้ด้านซ้ายมือ
ฐานใหญ่
พระภูมิใช่ครับศาลใหญ่
9
5ดอกไหว้ตายายขวามือไป มาด้วยกันเลยก็ได้ครับมาด้วยกันหมดเลย โอ้วันนี้ลมแรงจริงๆ
จ้าวันนี้ลมแรง
ก็เดี๋ยวนี้พี่ต่ายถ่ายรูปแล้วก็จะส่งให้น้องปุ๊กดู ลมแรงมาก ครับไปแล้วทีนี้ก็เดี๋ยวไปรอที่รถนะครับเดี๋ยวต่ายเตรียมอุปกรณ์ไปถ่ายรูปพอถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอาพวงมาลัยไหว้รถแล้วก็รอออกครับ เดี๋ยวพี่ต่ายไปเตรียมของกัน พี่นิดผมวานพี่นิดยกไอ้นั่นไปวางไว้หน่อยดอกไม้ เดี๋ยวถ่ายรูปครับผม โอเคทีนี้ตั้งเลยครับผมโอเคขอบคุณมากๆครับผม
จะไม่ได้เงินถอดปลาใช่ไหม
ยังครับยังเดี๋ยวเงินทอนเดี๋ยวรอเขาออกใบเสร็จแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว อันนี้มา5 4 คน
สี่คน
เดี๋ยว แยกซ้าย2คนขวา2คนนะครับ ยืนเลยใครจะยืนฝั่งขวาฝั่งซ้ายยืนเลยใครจะคู่กับใครเดี๋ยวจัดให้ ผู้ชายยืนฝั่งขวาผู้หญิงยืนฝั่งซ้ายก็ได้
เอาขาเอาออกก่อนมันนึกไปจะถ่ายรูปนี่
ใครจะถือกุญแจครับ
มาแม่ถือก็ได้ แม่ถือก็ได้
อันนี้พี่เจนจิลาแม่น้องฟลุกแม่น้องฟลุก
ย้ายขยับอีกแต่ขยับอีกมันเห็นหน้ารถไหม
เอา
อันนี้คุณพ่อน้องฟลุก
ให้แม่อยู่ฝั่งไหนก็ได้แม่ขยับอยู่ฝั่งไหน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจัดให้ นะแป๊บหนึ่งเด้อ อันนี้ของเขาเย็บมาฝั่งนี้ครับผมเย็บไปนี้ตรงนี้ตรงนี้ อันนี้ขยับถอยหลังไปนิดนึงครับฝั่งนี้ฝั่งนี้ข้างๆรถนั่นแหละไปบังรถแล้วของพี่เจนจิลามาฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้มายืนตรงใช่ครับมายืนตรงดอกไม้มายืนตรงดอกไม้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไต่ขยับให้
อย่างนี้ใช่ไหม อ๋อเออ
คุณยายถอยไปนิดนึงนะค่อยๆค่อยๆถอยนะค่อยๆถอยนิดนึงนิดนึงนิดนึงอีกนิดนึงมาข้างๆรถข้างๆรถนี่
ข้างๆรถเออ
มีอะไรก็กระโดดกอดรถไปเลย <laughs> นี่ครับ นี่ตัวนี้ตัวนี้ ครับแล้วก็ตัวนี้มาจับตัวนี้ครับจะได้ดูเสือ
อ๋อ
เอาอันนี้ลงนิดนึง
อ๋ออ๋อดูมุมให้ด้วย
ต้องเปียะต้องเปียะ มาเดี๋ยวมอง เดี๋ยวเอากล้องโทรศัพท์ก่อนนะครับ โอเคครับ1 2ขออีกหนึ่งรูปนะครับ1 2รถใหม่นะครับกดไลค์ครับยอดเยี่ยม ครับ ย่ายอย่างนี้อย่างนี้ แบบนี้นั่นแหละนั่นแหละ <laughs> โอเคยิ้มนะยิ้มครับ1 2ขอให้รูปครับ1 2เดี๋ยวค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้ก่อนนะ
ออกไปเพราะว่ามันไม่
ตอนนี้ของพี่ต่ายก็เป็นรูปนะครับกำลังจะเสร็จ <laughs> เหลือเสร็จละ เสร็จละ โอเคอันนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่กรอบกัน วันนี้พี่ต่ายถ่ายรูปสวยเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไปเอากุญแจรถกันแป๊บหนึ่ง อุ้ยขอโทษนะจ๊ะพี่พา <laughs> ยังถ่ายไม่เสร็จอีกลูกค้า โน่นยังถ่ายไม่เสร็จเลย พี่เชนนี่พี่ปล่อยวันนี้เนี่ย แต่พี่เอาพวงมาลัยมายัง อ๋อ โอเคครับเดี๋ยว ใครจะเป็นคนไหว้เอ่ย
แล้ว
เดี๋ยวเอากุญแจเนี่ยวางไว้ที่ตรงที่นั่งก่อนก็ได้ครับ วางไว้เลยได้ต่ายไปเก็บเองวางไว้เลย อันนี้เดี๋ยวเอาไหว้ในรถนะครับ นี่ก็ดอกดาวเรืองนะครับก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองรวยๆเฮงๆนะครับรุ่งเรืองมันดอกดาวเรืองเลย แล้วก็ไหว้เสร็จนะครับเราไหว้ข้างหน้าหรือไหว้ข้างในก็ได้แต่ถ้าไหว้ข้างในก็เปิดเลย
กุญแจกัน
กดกุญแจ
ยังไม่เป็นอ่ะเรา
ปึ๊บ แต่ว่าเดี๋ยวน้องฟุกลงมาเอาใช่ไหมครับ อันนี้เดี๋ยวนั่งก่อนครับผม เดี๋ยวไต่เขาถ่ายรูปนิดนึง เอียงมาฝั่งนี้เอียงมาหากล้องนิดนึง เอียงมาทั้งตัว นั่นแหละ <laughs> โอเคครับ1 2ครับขออีกรูปหนึ่งนะครับ1 2โอเคไหว้ได้ครับไหว้ได้เลย อธิษฐานนะครับก็ให้รวยๆเฮงๆรางวัลที่1ก็ว่าไป3941นะเลขเครื่อง
เป็นไงก็เห็นภาพอ่ะ โอเค
เลขป้ายแดงนะไต่ดูให้ ที่เป็นพวงก็แขวนตรงกระจกมองข้างนะครับพวกกระจกมองหลัง แล้วก็ที่เป็นช่อครับก็วางตรงคอนโซล รูปก็เอาออกได้เลย โอเค ได้
ไปลูกมาใหม่แล้ว
แป๊บ ครับ
นี้แล้ว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแล้วต่ายไปดูใบเสร็จให้แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ตังทอน
จ้า ต้องคืนนี้ใจไหล
อยากหน้ารถใหม่ไหนน้องฟุก
ปุ๊บ
นี่ก็จะเป็นหน้าของน้องฟุกนะครับคนเป็นลูกชายลา
จ้า ลูกชายหลานลูกชายโทนลูกชายคนเดียว
<laughs> โอเคเดี๋ยวพี่ต่ายส่งรูปให้ครับเดี๋ยวพี่ต่ายส่งรูปให้
ลูกชายหัวเวน จ้าจ้า
ครับ โอเคครับไปเดี๋ยวยืนเดี๋ยวเราส่งครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
บีบแต่ด้วยนะครับ3 ครั้ง
จ้าจ้า
ของคุณยายไปคันไหนครับ
คันชักนี่ล่ะ เจ้าได้งู ได้ก่อน คุณก็
<laughs> ตื่นเต้นใช่ไหม
ตื่นเต้นเอาย่ามาด้วย
ครับ
เป็นพอดียายเสีย
อ๋อ
ตอนแรกว่าจะให้ยายด้วยยายมาด้วย
ยายมาแต่ อ๋อครับ
แต่ย่าพี่กลับก่อนเนอะ
นั่นแหละครับขอบคุณครับขอบคุณครับไปแล้วต่ายปิดประตูให้
จ้า จ้า
บีบแต่ด้วยนะครับ
บีบแต่สามครั้งด้วย
ครับ เดี๋ยวพี่ต่ายไปยืนรอส่งลูกค้าฝั่งนู้นก่อน ก็เมื่อกี้มี FC จากสิงห์บุรีโทรมานะครับก็ถามเรื่องรถก็ยืนยันครับขาดทั่วประเทศ <laughs> แกนพวงมาลัยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับตัว 2021 เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณครับ ไปเดี๋ยวพี่ต่ายไปทำใบเสนอราคารถคอกก่อน